สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็จะมาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ การแบ่งหน้าเพจด้วย bootstrap pagination นะครับ ไม่รู้อ่านว่าอะไร ก็มี แฟนคลับ ก็เรียกว่าแฟนคลับแล้วกันนะครับ <laughs> มาคอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับ บอกว่า หน้าแรก ก็ลำดับ 1 2 3 ถูกแล้ว แต่คลิกมาหน้า 2 มันก็ยังเป็น 1 2 3 อยู่ดี ทุกหน้าก็ 1 2 3 เนี่ยครับ จะทำให้ วิธีทำให้คลิกหน้า 2 แล้วมันเป็น 3 4 5 หน้า 3 ก็จะเป็น 6 7 8ทำยังไงนะครับ ก็จะมาทำไปพร้อมๆกันนะครับ ผมอัดคลิปผมไม่ได้เตรียม ตัวนะครับช้าไปบ้าง มี กินบ้างบางช่วงที่คิดไม่ออกก็ อย่าได้ถือสากันนะครับผม <laughs> ก่อนอื่นก็ เปิดอะไรล่ะ เปิดไฟล์ของเรามาก่อน เท่าที่ดูก็น่าจะเกี่ยวกับ อะไรล่ะ string page กับ ตัวที่เรานับหน้ามันนะครับ ครับ ก็น่าจะเป็นตรงนั้นนะครับ คิดว่าน่าจะแก้ไม่ยากนะครับ เนี่ยตัวลิมิตเนี่ยแต่ละหน้าเท่ากับ 3 หน้า 2 ก็ เริ่มจาก ก็เอานี้ไปบวก 1ก็น่าจะได้แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราทำดูก่อนนะครับ string row อ๋อ คลิปที่แล้วก็ลืมไปนะครับ อันนี้มันต้อง เอา string row มาใส่นะครับ เพราะเวลาถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็น 3 เป็น 4 เป็น 10 อะไรเงี้ยมันก็จะได้ง่ายๆนะครับ เปลี่ยนทีเดียว ก็จบ สมมุติเรา2หน้าอย่างเงี้ยเอาหน้าละ2เงี้ย เราเปลี่ยนที่เดียว เนี่ยก็จะมาแล้วนะครับ เราก็ต้องมา ตัวนี้มันเกี่ยวกับ ลูปของตัว i นี่นะครับ เนี่ย ลำดับที่มันเอาตัว i มาแสดงนะครับ ให้มันเหมือนกันหน่อยนึง เราก็เอา ตัว i นี่นะครับ ใส่ค่าตัว i ให้มัน ถ้า string page มันเท่ากับ 1 string i มันก็เท่ากับ อะไรล่ะ อ๋อ ก็ต้องเอา string page มาคูณ string row นะครับ สมมติ string page ได้มา1 1คูณ2ก็ได้2เดี๋ยวนะครับ ก็ลองดูนะครับ string i เท่ากับ string page คูณด้วย string row ถ้าได้1 1คูณ2ก็ได้2เราก็มาลบออกด้วย2 string row อ้าว <laughs> เอา สมมตินะครับ หน้าแรก string page ได้1 1คูณ2ได้2 2ลบ2ได้0 string i ได้0พอมาถึงตรงนี้ string i เปลี่ยนค่าเป็น1ก็จะได้1รันไปนะครับ แล้วหน้าที่2 2 string page ได้2 2คูณ2ได้4 4ลบ2เท่ากับ2 2มาก็บวก1เป็น3อ้าวมันจะแค่นี้จริงหรือ ก็เซฟแล้วก็รันดูนะครับ <laughs> ได้หรือไม่มาดูกันครับผม หน้า2ต้องเป็น3 4นะครับ นั่นไง หน้า3ก็ต้องเป็น5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16มันได้อยู่แล้ว เนี่ยทำไมมันง่ายอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวมันหลายหน้าไปหน่อยนะครับผมเอา หน้าที่3 3อะไรนะ หน้าละ3นะครับ นี่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แต่ถ้าเราคลิกตัวนี้ หน้าเราจะเพี้ยนเลยนะครับ เพี้ยนไหม ไม่เพี้ยน ไม่เพี้ยน เพราะว่าถ้ามันน้อยกว่า0เราให้มันเป็น1อ๋อ ผมก็นึกว่ามันจะ error นะครับ แล้วด้านบนล่ะ ถ้ามันมากกว่า8ก็ให้มันเป็น8โอเค โค้ด เราค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ <laughs> อ่ะก็ ไขปัญหานะครับผมก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันนะครับว่า มันก็เป็น1 1 2 3ทุกหน้ามันก็ไม่ใช่นะครับตามหลักความจริง ก็คลิปนี้ก็ ทำไว้เพียง แนะนำไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม มีอะไรเพิ่มเติมก็จะมาทยอย ทำให้ดูนะครับโค้ด เพิ่มตรงไหนบ้าง ก็นี่นะครับบรรทัดเดียว ส่วนในตรงนี้ก็ จากรอบที่แล้วมันผมลืมใส่นะครับ string row มาใส่ แทนเลข3ตรงนี้นะครับเวลาเราเปลี่ยนหน้าเราอยากจะได้ หน้าละ5หน้าละ10 20มันก็จะได้ง่ายนะครับ ก็เปลี่ยนแค่ตัวเลขก็จบแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15มานับทำไมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โค้ดก็ไม่ยากนะครับ string i เท่ากับ string page คูณ string row row ก็คือ แถวที่เราจะนับมานะครับที่จริง เราเปลี่ยนเป็น อันนี้เป็น start นะครับอันนี้ก็เอา stop ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความเข้าใจนะครับว่า มันได้มาอย่างนี้แล้วก็เอาอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ string row เราไม่ได้ไปเอา ไปใช้ที่ไหนต่อนะครับ ก็มาใช้ได้นะครับ string i เท่ากับ string page คูณ string row ลบด้วย string row นะ เพิ่มโค้ดแค่นี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมครับผม <laughs>